จัดช่วงยาวๆสาวลึกๆมาแล้ว
ว่าแล้วควงยาวสาวลึกกำคนละกำสองกำคนละทีสองทีไม่รู้จะมาล่างหลานไหนนาวามงคลชัยนาวามงคลชัยพายดีแล้วนะยอมรับมาแล้วสุดทางการจะดีตลอดบอลไทยอยู่ไหมเมื่อวารีหมื่นวารีพายดีเลยนะลอยตาแล้ว
เอาละเว้ยลอยหน้าลอยตาแล้วในนามหมื่นวารีบอกว่าถ้านาวามงคลชัยพายอย่างนี้หมื่นวารีก็ขอเริ่มพายแสงแรงหนีบอกว่าในนามนาวามงคลชัยบอกว่าพี่จ๋าถ้าพี่ไปได้ก็ไปก่อนเลยจ้า
ไปก่อนเลยจ้าพายเยอะขนาดนี้พายแบบไม่มีใครยอมใครพายแบบเอาเป็นเอาตายอดเป็นอดตายเป็นตายแทงเขาซ้ายแทงเขาขวาแทงเขาหน้าแทงเขาหลังพายตามตามตามขึ้นไปแล้วจ้า
ว่าแล้วบอกว่าจะผายอย่างนี้เรือดีไม่ธรรมดาหมื่นวารีบอกว่าควงยาวควงยาวหมื่นวารีนี่เลยแล้วเราจ๋านาวามงคลชัยจะดีผลว่าคนนี้หมื่นวารีเก้าพูดเข้าเส้น
ใช่
ชัย ครับกรรมการยกธงร่องน้ำน้ำเงินหมื่นวารีเป็นเรือชนะหมื่นวารีเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
เอาละครับ ครับหมื่นวารีเป็น